มาถ่ายละ
อันนี้คือเนื้ออะไรครับ
ตัดไปมันตัดไม่ได้แล้วโอเคอย่างเดียว
พี่เดินไปนู่นนี่
เอาหันหน้ามาทางนี้หน่อยสิ
หันหน้ามาทางนี้ด้วย เอาเลยดังจะได้ดัง
เออปึ๊บ
เอาเฮ้ยโอ้โหไม่
มันเรียกว่าลูกบอลหรือเปล่าวะ
เคลียร์ลบอีก
ไปยากเลยแม่
เอา
เอาเลยพี่
หนึ่ง
โอ้พอดีเลย
เราเดินแล้วว่าตรงนี้แหละ
กลัวขนาดนั้นเลยนะ
เออมันจะลงไหม ลงเลยลงเลย
มันไม่ลง
ถ้ามันลอยมันจะได้เห็น
ปลาดุก ปลาดุกสับ สบายปลาดุก ลงแล้ว
พระเจ้าที่โกงว่ะ
นี่มีอย่างกับไส้
พระเจ้าที่โกงมากเลยอ่ะ
นี่อย่างกับไส้
มันจะกระโดดขึ้นมาได้ไหมอ่ะ ขึ้นมา
ไม่ได้หรอก
อันนี้อะไรครับ
หวานเย็น
มันบอกว่าคุณโดนหลอกแล้ว
โดนหลอก
ตรงแมวน้ำอ่ะ ลิง
เวลาดึงออกจะดึงง่าย
นึกว่ามันจะถือแบบนี้
พี่ของกระช่างจริง
ๆมีใส่น้ำมัน
มาแล้วลูกไม่ต้องไป เดินกลับมา
โยนจุดนี้นะครับ
เดี๋ยว
อ๋อ แล้วไปยังไง ดีกับเมียยัง